สนุกเด็ดดัง
มันเจ๋งมาก
บทดีมาก
เปิดใจดู
ดูด้วยนะ
ค่อยๆรัก ติบัณฑิตสนาพรดีครับ เป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องค่อยๆรัก Step by Step ครับ
ผมบอสอนุสรณ์ลิ้มประเสริฐครับโปรดิวเซอร์ซีรีส์ค่อยๆรัก Step by Step ครับผม
พี่จัดครับ ก็เป็นผู้จัดนะครับ เป็นผู้บริหารของฝั่ง Just Up ครับ
Summer December นักเขียนนิยายเรื่องค่อยๆรักค่ะ
ชื่อป่านะคะ เป็นคนเขียนบทค่ะ
อนุเป็นคนเขียนบท
แทนนะคะ คนเขียนบทค่ะ
ซีรีส์ค่อยๆรักเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพัดเป็น first jobber นะครับที่ต้องเข้ามาทำงานที่บริษัทเจียนกรุ๊ปก็วาดฝันว่าทุกอย่างจะออกมาดี happy สวยงามทุกอย่างแบบอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ แต่ก็กลายเป็นว่าโขกสับแบบที่ไม่ใช่งานที่เป็น job description ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เขาแบบว่าผิดหวังแล้วก็หมด passion ในช่วงแรก แล้ววันใดวันหนึ่งก็กลายเป็นว่าตัว manager คนเก่ากำลังจะลาออก แล้วก็กำลังจะได้ manager คนใหม่มา เขาก็ลุ้นว่า manager คนใหม่เนี่ยจะออกมาดีมากอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง manager คนใหม่เนี่ยก็รับบทโดยพี่แมนนะครับ กลายเป็นว่าคุณเจ๋งเนี่ยก็กลายเป็นคนโผงผางพูดจาตรงไปมาจน พัดรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันหนักไปไหมอะไรอย่างเงี้ยกับการที่เราต้องมาทำงานด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
พยายามแบบคุยกับตีอยู่ตลอดแหละว่าเอ้ยในคอนเทนต์ต่อไปของ Dee Hup House อะครับ จะทำเป็นคอนเทนต์อะไรดี เราทำมหาลัยแล้วเราทำนับสิบเราทำผมกับผี แต่ละคอนเทนต์ก็จะมีความแบบแตกต่างกันออกไปอีก แต่ทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่า ซีรีส์วัยทำงานก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจก็เลยตามหาซีรีส์หรือคอนเทนต์ที่เล่าถึงในด้านการทำงานจนไปเจอเรื่องค่อยๆรักอะครับในโลกโซเชียล
ติดต่อมาผ่านพี่ที่สำนักพิมพ์เขาถามว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้ทำเป็นซีรีส์อะแล้วมีค่าย Dee Hup House มาติดต่อสนใจไหมพอเราเห็นว่าเป็นค่าย Dee Hup House ก็บอกว่าสนใจเลยทั้งที่แบบไม่ได้คิดเรื่องทำซีรีส์มาก่อนเลย เห็นผลงานของเขาก็คิดว่าถ้านิยายเรื่องค่อยๆรักอะค่ะได้อยู่กับ D Hub อะค่ะก็น่าจะออกไปเป็นผลงานที่ดีได้ค่ะ แล้วก็มี Just Up มาร่วมด้วย
โอ้ยทั้งเครียดเนาะเพราะเราไม่เคยทำแล้วรู้สึกท้าทาย แล้วก็รู้สึกว่าจะทำยังไงให้งานชิ้นเนี้ยที่เรากำลังจะทำเนี่ยร่วมกับ D Hub ออกมาให้ดีที่สุด ให้ partner เราโอเค ให้ทีมงานเรามีความสุขในการทำงานรวมถึง คนที่รอชมผลงานทั้งแฟนนิยาย แล้วก็แฟนๆที่ติดตามของผลงาน Dee Hup และแฟนๆที่ติดตามผลงาน JustUp แล้วก็แฟนๆน้องๆทุกๆคนศิลปินทุกๆคนเนี่ยทำยังไงให้ดูแล้วรู้สึกประทับใจกับผลงานชิ้นนี้ครับ
โจทย์มันคือเราต้องทำหนังสือ 3 เล่ม
จริงๆ4
บวกจับเจนเล่มเล็กเล่มย่อยเป็น 4เล่มในการให้เหลือแค่
ใช่
12 EP ซึ่ง
ยากหรือหินเพราะหนังสือมันไม่ใช่แบบ มันอย่างนี้อย่างนี้สามเล่ม มันคือแบบ
เล่มละเท่าไหร่200-300หน้า เพิ่ม EP ได้ไหม
ใช่เราจะแบบขอสัก 48 ตอนอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนตัวละครมันเยอะเนาะในหนังสือ เราก็เลยต้องเอาตัวละครทั้งหมดมากางก่อน แล้วก็ดูว่า ตัวละครไหนอะที่เราจะเก็บไว้ตัวละครไหนที่เราจะรวบตัวละครไหนที่เราจะต้องปรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราลองนึกภาพโปสเตอร์รวมเนาะถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครทุกตัวที่อยู่ในหนังสืออะโปสเตอร์น่าจะต้องติดแถบเซ็นทรัลเวิลด์อะข้างๆทั้งหมด
เราก็จับประเด็นหลักๆของมันมาว่าในเรื่องนี้มีประเด็นอะไรบ้าง มีส่วนไหน character ไหนที่ต้องขับเน้น แล้วก็แบบว่าทำให้มันสนุกขึ้น กระชับขึ้น แล้วก็เล่าในส่วนของงานในส่วนของความสัมพันธ์ให้มันสอดคล้องกัน งานส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ยังไง แต่ยังมีกิมมิคยังมีส่วนที่แฟนนิยายอยากดู ยังมี เฮ้ยซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่น่าจดจำเป็นซีนที่แบบเฮ้ยคุณเจ๋งคุณพัชซีนนี้น่ารักจังเลย เอามาแน่นอน 100%
ทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงเปิดกล้องช้า แล้วก็ยังไม่มีแผนที่แน่นอนสักที เพราะว่าเรายังตามหาเจ๋งพัด พอยังหาไม่ได้อะเราก็จะต้องขอยืดเวลาเพื่อตามหาคุณเจ๋งกับพัด เพิ่มขึ้นอีกอย่างเงี้ยครับจนท้ายที่สุดเราก็ได้พี่แมนกับพี่เบนเข้ามาเป็นเจ๋งพัดอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในวันนี้ครับ
จริงๆผมขึ้นไปคนเดียวก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมต้องขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน
ให้ผมเอารองเท้าไปซักได้ไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
เอาของน้องเบนก่อนเลยเพราะว่ารู้ก่อนก็รู้สึกว่าน้องดูแบบดูได้อะแต่เห็นก็คือแบบเฮ้ยมันมีเด็กคนนี้อยู่แล้วมา cast เรื่องนี้หรอก็คือรู้สึกแบบเข้าทางดีมากแล้วเราก็เหมือนเห็นพี่ติเขาก็แบบบอกมาว่าเออคนนี้เขาเคลื่อนไหวแล้วเขาดูแบบเหมือนมีเสน่ห์ในแบบที่เขาเห็นมาจากพัดในเวอร์ชันนิยายอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจว่ามันมากกว่าแค่ภาพนิ่งรูปลักษณ์ที่เหมือนแต่แบบมันมีหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบที่ทำให้เขาดูเป็นแบบนั้น ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกตามนั้นเลย ส่วนของพี่แมนก็ตอนแรกก็จะแบบเอ๊ะพี่เขาไม่ตีนะอะไรเงี้ยตอนแรกเลยเห็นรูปแต่พี่ติก็ว่าเชื่อเชื่อเชื่อเขา
พอได้เข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า น่าสนใจ
ขึ้นไปคนเดียวก็ได้นะครับ เกรงใจจังเลยครับ ขอผมทำความสะอาดให้ได้ไหมครับ ผมมีผ้าเช็ดหน้าอยู่นะครับ อ๋อ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมมี slipper อยู่ที่โต๊ะเดี๋ยวผมเอามาให้คุณใส่เปลี่ยนเลยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
มันอาจจะไม่ใช่แบบ 100% อะแบบไม่ใช่ว่าเราดูแล้วเราแบบว่าคนนี้คือเจ๋งพัดเราไม่ได้พูดอย่างนี้ตั้งแต่วัน cast นะแต่ว่า มันคือการที่น่าสนใจมากมันดูใช่แต่ว่าเราว่าเราต้องปรับหน่อยอะไรนู่นนี่นั่นเราหาคนที่แบบบางที70บางที80เพื่อมาพัฒนาต่อให้เป็น100อะไรเงี้ย ก็ได้แมนเบนมาแล้วแหละ ได้แต่ยังไม่ได้จับเจนตอนนั้นแต่ได้แมนเบนมาแล้วก็เลยได้เวิร์กช็อปกันแบบ10เกือบ20รอบ <laughs> เป็นการเวิร์กช็อปที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยทำมาเพราะว่าเราก็เวิร์กช็อปไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับมันก้าวกระโดดในแบบที่คิดว่าทุกคนที่ดูก็เห็น แบบที่เราไม่ต้องบอกเลยว่ามันยังไงจริงๆนะเราว่าเดี๋ยวเราดูในผลงานแล้วจะรู้ว่าตั้งแต่วันแรกหรือตั้งแต่วัน pilot หรือตั้งแต่ day แรกที่เราได้เห็นเขาจะได้เห็นพัฒนาการนั้นโดยที่เราไม่ต้องบอกเลยครับลองดูในซีรีส์ได้
พอได้พี่แมนกับพี่เบนมาด้วยไทม์ไลน์มัน delay มาแล้วครับก็เปิดกล้องถ่ายเก็บพี่แมนกับเบนก่อนแต่ระหว่างทางที่เราเปิดกล้องไปแล้วครับเราก็ต้องตามหาจ๊าบกับเจนที่ถูกต้อง ก็ได้เซนกับวินมารับบทด้วย
3 2 1 action
เฮ้ยจ้าไม่ตั้งใจ จ้าขอโทษนะ
จ๊าบจะแกล้งเราทำไมเนี่ย
จ้าไม่ได้แกล้ง ใครมันจะผีบ้าปากกาไปเขียนหน้าคนอื่นเนี่ย
ผีบ้าเหรอก็ผีบ้าแบบจ๊าบเนี่ย
จ้าบอกว่าแค่จะเขียน เจนเฉยๆ
เอ้ยเนี่ยจ๊าบยุ่งอ่ะ
จ้าไม่ตั้งใจ จ้าขอโทษนะ
เหยียบออกไปก่อน จะแกล้งเราทำไมเนี่ย แล้วมันก็เลอะหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้แกล้งใครมันจะผีบ้าปากกาไปขีดหน้าคนอื่นเล่า
ผีบ้า ผีบ้าแบบจ๊าบนี่ไง ยืนลอยหน้าลอยตา จ๊าบจะเอาปากกามาขีดหน้าผากเราทำไมเนี่ย รู้นะว่าตั้งใจจะแกล้งอ่ะ
จะบ้าเหรอ อยู่ดีๆอ่ะใครมันจะเป็นผีบ้าปากกาไปขีดหน้าคนอื่นเล่นเล่า
เราจะเอาตัวของพุทธมาให้อยู่ในเรื่องเพราะว่าตัวของพุทธในตอนแรกคุณพุทธในหนังสือเนี่ยทำอีกอาชีพหนึ่งเราจะทำยังไงให้ตัวพุทธเนี่ยเข้ามาอยู่ในจักรวาลของเจ๋งพัดได้อย่างกลมกลืนเพราะฉะนั้นเราก็ให้พุทธเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานของเจ๋งพัดไปเลย เพื่อที่จะมีความแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะมันแบบสังคมเดียวกันนะไม่แยกนะ
ทำการบ้านทุกซีนเลยครับก่อนไปออกกองเราก็จะต้องแบบเราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นมุมภาพ acting นักแสดงต้องถ่ายทอดอารมณ์แบบไหนก็จะทำการบ้านทุกบรรทัดเลยเพื่อที่เวลาไปข้างหน้ามันจะได้ไม่แบงค์แล้วก็นักแสดงจะได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรอุปสรรคในการทำซีรีส์จริงๆก็ มีในทุกๆวันอยู่แล้วแบบว่าเราก็ต้องแก้ปัญหากันไปอะไรอย่างเงี้ยยากของเราอ่ะมันคือซีนดราม่า ตัวพัดเองหรือตัวเบนเองที่ต้องบางทีต้องร้องไห้เพราะว่าตัวเองโดนด่าจากที่ทำงานมาอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่เคยมีอารมณ์นั้นในชีวิต เราก็ต้องมาขุดสิ่งนี้เขาก็ต้องไปขุดสิ่งนี้มาให้ได้ว่าแบบว่า การกดดันในการทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย สิ่งง่ายของเรามันคือการที่ทุกคนการที่ซีนที่ทุกคนอยู่ ด้วยกันอะ แล้วปล่อยมุกกัน improvise กันดูแล้วมัน happy แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไป fix เขาอะไรขนาดนั้นเราไม่ได้กำกับอะไรเยอะขนาดนั้นมันเป็นการที่เหมือนปาทุกคนลงไปแบบซีนคาราโอเกะอย่างเงี้ยก็ปาทุกคนลงไปแล้วทุกคนก็เล่นในแบบที่ทุกคนต้องการ
ต้องบอกว่าจริงๆพี่จัดไม่ได้เป็นคนเลือกแต่เพียงผู้เดียวหรอกจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดการประชุมแล้วก็คุยกันว่าเราต้องเป็นคนไปหาว่าตัวเลือกไหน ที่เป็น choice ที่เราเอามาดีเบตกันในห้องประชุมนะว่าอะไรที่ตรงโจทย์กับเรามากที่สุดใช่เราอาจจะเป็นคนที่ lead ในสิ่งนี้เราบอกว่าช่วยอำนวยให้มันเกิดขึ้นให้ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าระหว่างทางมันก็มีการจนมันตกผลึกว่าสิ่งนี้แหละเหมาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆไม่ใช่แค่ศิลปินเนาะ ที่มาร้องแต่รวมถึงทีมงานในแต่ละบทเพลงที่เหมาะกับโจทย์ของแต่ละเพลงอย่างนี้แล้วกันเลยทำให้การที่เราทำเพลงออกมาเนี่ยในครั้งนี้เราตั้งใจที่จะตีโจทย์ให้แตกเลยว่าแต่ละเพลงจะมีฟังก์ชันในการทำงานของมันที่แตกต่างกันแล้วก็ มีทีมงานที่ไม่ใช่ทีมงานเดียวกันคือแต่ละเพลงก็ใช้คนละทีมกันไป
อยากจะตั้งใจว่าซีรีส์เรื่องเนี้ย max สุดๆเลยเราดูบทอะพี่ตี28 คิวถ่ายได้เลย แต่ตอนเนี้ย32 คิว พอคิวมันงอกไปเรารู้สึกว่ามันก็เครียดมากเนาะเพราะว่าการงอกของคิวมันก็คือ การต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพื่อผู้ชมอ่ะแล้วก็เพื่อทีมงานที่เราอยากจะได้งานที่ออกมาดีอยู่แล้วด้วยอ่ะก็ต้องยอมอะไรเงี้ยก็ฝากแฟนคลับนะครับติดตามผลงานของเราแล้วก็สนับสนุนผลงานของเราด้วยนะครับ
เราพูดในเรื่องของหลายแง่มุมมากขึ้นแม้กระทั่งตัวในซีรีส์เนี่ยตัวละครมีความเปิดใจมีความยอมรับความคิดเห็นมีความ critical thinking มีความชั่งน้ำหนักมีการเวท ถ้าเราเอาความแบบถ้าตัวละครทุกตัวเนี่ยเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก โอ้โหเรื่องจะแบบดราม่าฉันจะเป็น glory แน่นอน 100% แต่ว่าในเรื่องของเราเนี่ยมันจะมีความ compromise มีความอยู่ด้วยกันให้มีความสุขมากที่สุดเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ดีนะแต่เราเล่า moment ถ่ายทอด moment ถ่ายทอดสถานการณ์หนึ่งที่คนคนหนึ่งอาจจะเป็นเราเพื่อนเราพ่อแม่เราพี่น้องเรา ที่ทำงานออฟฟิศเคยเจอ
อยากจะฝากนะคะซีรีส์เรื่องค่อยๆรัก Step by Step นะคะออกอากาศวันแรกนะคะวันที่ 18 เมษายนนี้นะคะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะไปดูกันนะคะเพราะว่ามันก็เป็นผลงานในฐานะนักเขียนเรื่องแรกเลยที่ได้นำไปทำเป็น adaptation ไปเป็นซีรีส์นะคะก็ตื่นเต้นมากๆอยากฝากให้ทุกคนนะคะไปดูแล้วก็ช่วยให้กำลังใจนะคะ
อยากให้ลองดูแล้วก็ผลงานของพวกเรานะครับที่ร่วมมือกันทำในครั้งนี้นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับว่าออกมาแล้วเป็นยังไงทั้งทาง D-Hub แล้วก็ทาง Just Up ที่มาร่วมกันนะครับรวมถึงทีมงานทุกๆคนที่ตั้งใจทุ่มเทในการทำงานชิ้นนี้แล้วก็นักแสดงทุกคนรวมถึง partner ทุกเจ้าแล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆคนที่ร่วมสนับสนุนกับพวกเรานะครับรอติดตามนะครับเพราะว่ามันมีเซอร์ไพรส์ระหว่างทางอยู่เต็มไปหมดเลยทุกตอน
ทุกคนตั้งใจทำงานมากทีมงานตั้งใจทำงานมากแล้วก็เป็นอีกแนวใหม่ของ D-Hub ที่อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ตัวละครทั้งหมดด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้เด่นแค่คู่หลักมันจะมีเส้นเรื่องเรื่องราวของตัวละครอื่นๆ เป็นของตัวเองทุกคนจะได้โชว์อะไรบางอย่างในซีรีส์เรื่องนี้